สวัสดีค่ะทุกคนคะ กี้กำลังรู้สึกแบบว่า คนเขาคงกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าอีนี่มึงมานั่งทำอะไรตรงนี้นะแต่ว่าอยากจะบอกว่า ถ้าคิดจะตัดสินใจว่าจะทำจะมาถ่ายตรงนี้นะ <laughs> ก็ต้องอย่าได้แคร์โลกอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำสิ่งที่มันผิดอะไรก็ทำไปเถอะก็มันจะบอกอย่างนี้นะคะทุกคนตรงที่กี้นั่งอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นวงเวียนนะคะมันเป็นวงเวียนที่มันจะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเลย นะคะเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยบางทีเราก็ต้องรอให้รถมันวิ่งไปก่อนแล้วเราถึงจะไปถ่ายได้นะคะเพราะว่ารถมาจากทางเส้น มาจากวัดมหาธาตุมาจากวัดราชบูรณะมาจากในเมืองมาจากหน้าหลวงพ่อวัดธรรมิกราชตรงนี้มันเป็นวงเวียนมันเป็นวงเวียนนะคะยังไงยังไงมันก็เลี่ยงรถไม่ได้กี้เคยพยายามแล้วนะคะแบบบางทีมัน ก็ต้องรอเวลาหรือบางทีเราก็ต้องรอเป็นวันๆซึ่งเราก็คงไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะคะเอางี้ค่ะ ตรงนี้กี้เคยพาทุกคนมาหนึ่งครั้งแล้วนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าบริเวณสะพานป่าถ่าน ที่กี้กำลังนั่งอยู่ตรงนี้คือตอม่อสะพานที่มันเหลืออยู่นะคะเขาเรียกว่าสะพานป่าถ่าน แล้วก็ตรงนี้มีเจดีย์อยู่2องค์นะคะมีเจดีย์อยู่2องค์ก็คือเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญานะคะ คือตรงนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าทำไมเขาถึงมาสร้างเจดีย์ตรงนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่า วัดราชบูรณะที่อยู่ข้างหลังเราอะนะคะคือตอนนี้กี้ส่องมันไม่ได้เพราะว่ารถมันวิ่งตลอด จะทำยังไงถึงจะถ่ายไปได้ <laughs> ทำไม่ได้อะแต่ก็ไม่เป็นไรมั้งไกลๆก็ไม่น่ามีปัญหามั้งเดี๋ยวกี้ให้ดูวัดราชบูรณะนะคะอันนั้นนะคือวัดราชบูรณะเห็นไหมคะ อันนั้นคือวัดราชบูรณะมันจะต้องข้ามถนนไปนะคะมันไม่ได้อยู่ตรงจุดที่เรายืนตรงที่กี้ยืนอยู่เนี้ยมันเป็นวงเวียนไงคือเรายืนอยู่ตรงเกาะกลางของถนนของกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะของจังหวัดอยุธยาเลยอยู่กลางย่านเลยนะคะตรงเนี้ย แล้วก็มีเจดีย์อยู่2อันอย่างที่กี้บอกไปว่าเป็นเจดีย์ของเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาใช่ไหมคะ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคน วัดราชบูรณะเนี่ยนะคะตอนแรกเนี่ยตอนที่สร้างเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นพระราชเขาเรียกเป็นแนวความคิดของพระนครินทราหรือว่าพระอินทราชาซึ่งเป็น พระราชบิดาของเจ้าอ้ายพญาเจ้ายี่พญาและก็เจ้าสามพญานะคะคล้ายๆเหมือนกับทรงมีความคิดอยู่แล้วแหละว่าจะสร้างใช่ไหมคะแต่ว่าพระองค์อ่ะทรงสวรรคตแบบปัจจุบันทันด่วนซึ่งในยุคสมัยนี้ก็อาจจะแบบ อะไรนะคะเป็นโรคหัวใจกระทันหัน หรืออาจจะเบาหวานขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พูดง่ายๆคือว่าพระองค์สวรรคตโดยที่ว่าไม่ได้มีการแบบแต่งตั้งวังหน้าเอาไว้นะคะแต่ในสมัยโบราณนะคะในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย คนที่จะได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ก็ต้องเป็นลูกชายคนโตถูกไหมคะลูกชายคนโตที่เป็นลูกของมเหสีเป็นการสืบสันตติวงศ์แบบสมมูลดายาสิทธิราชที่มีกันมานานเนเกตุงแล้วนะคะทีนี้พอในยุคนั้นน่ะสมมุติว่าถ้าเกิดมีใครที่จะได้ขึ้นมาครองราชย์ใช่ไหม ขนาด พระมหากษัตริย์องค์ก่อนเนี่ยอาจจะสั่งไว้แล้วว่าจะให้คนนี้ขึ้นยังมีการแย่งราชสมบัติฆ่ากันแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะคะในราชวงศ์ของกรุงศรีเรานะคะดังนั้นเนี่ยในกรณีของเจ้า พระนครินทราหรือว่าพระอินทราชาเรียกได้สองชื่อนะคะ พระองค์ทรงไม่ได้ยกราชสมบัติให้ใครไงอยู่ดีท่านสวรรคตไปเลยอย่างเงี้ยคราวนี้ก็เลยเกิดปัญหาแล้วนะคะเพราะว่าลูกหลายคนหลักๆเลยก็คือมีเจ้าอ้ายพญาเจ้ายี่พญาและก็เจ้าสามพญาทีนี้ว่าทั้ง3คนเนี่ยก็ถูกส่งไปปกครองเมืองที่อยู่ละแวกหัวเมืองคือกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงใช่ไหมคะเจ้าสามพญาเนี่ยไปอยู่ไกลหน่อยนะคะไปอยู่นู่นเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ พี่เรียกไม่ถูกละ เจ้าสามพญาไปอยู่ที่ไหนนะไปอยู่เดี๋ยวนะ ไปอยู่ชัยนาทใช่ไหม ไปอยู่ชัยนาทมั้งแต่ในสมัยก่อนอะชัยนาทอะไม่ใช่ชัยนาทที่เป็นปัจจุบันนี้ที่เรารู้กันนะคะไม่ใช่ที่เลยสุพรรณไปไม่ใช่นะเป็นชัยนาทที่อยู่ทางสมัยก่อนอะชัยนาทคือส่วนทางด้านล่างของพิษณุโลกสองแควสมัยก่อนเขายังมีการแบ่งดินแดนกันอย่างนั้นส่วนเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะคะรู้สึกว่าจะอยู่สุพรรณคนหนึ่งมั้งแล้วก็อยู่ ลพบุรีอีกคนนึงหรือไงนะกี้ไม่แน่ใจแต่ในปัจจุบันนี้เขาเรียกเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เมื่อก่อนอ่ะเขาจะเรียกเป็นแพรกษาศรีราชากับ อีกอันนึงอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวกี้ใส่ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเรียกไม่เหมือนกันแล้วนะคะทีนี้สองพระองค์เนี่ยพอรู้ว่าสมเด็จพ่อตายใช่ไหมคะพระนครินทร์เนี่ยสวรรคตแบบไปแล้วรีบยกทัพกันมาเลยนะคะพูดง่ายคือพอรู้ว่า พ่อตายตัวเองก็ต้องเข้ามาแย่งสมบัติ เจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้นะคะก็คือเข้ามาถึงในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยพร้อมๆกันเลยต่างคนก็ต่างยกทัพกันมาใช่ไหมคะเอาช้างคือขี่ช้างมาคนละเชือกประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาอยู่กันตรงสะพานป่าถ่านนั่นคือตรงนี้นะคะ นี่คือตรงนี้ คือตรงนี้ คือตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้คือสะพานป่าถ่านเห็นไหมคะแต่ปัจจุบันนี้มันเหลือแต่ตอหม้อแล้วทุกคนเห็นว่ามันเหลือแค่1 2 3คือสะพานอ่ะมันจะต้องมีตอหม้อทุกคนนึกภาพสะพานนี่ได้ไหมที่กี้ไปถ่ายให้ดูในสะพานที่อยู่ในวัดบรมพุทธารามอ่ะคือสะพานในสมัยก่อนที่มันสร้างผ่านในเขตกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะเหมือนมันทำเป็นตอหม้อตอหม้อตอหม้ออย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีสะพานโค้งขึ้นไป คือถ้าคุณไปเดินในเขตแนวถนนคลองโบราณในบึงพระรามคุณจะนึกภาพออกเลย มันจะมีสะพานแนวๆอย่างนั้นแหละและไอ้ใต้เนี้ยมันก็สามารถที่จะพายเรือไปได้แต่ณปัจจุบันเนี้ยเกาะกรุงศรีอยุธยาเราเนี่ยอย่างที่กี้บอกไปว่าคลองธรรมชาติเนี่ยมันแทบไม่เหลือแล้วไอ้คลองขุดมันก็พอเหลืออยู่บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เขาใช้รถกันไงเขาไม่ได้ใช้แบบคลองพายเรือเหมือนสมัยก่อนมันก็เหลืออยู่แค่นี้ อันนี้ค่ะเป็นสะพานป่าถ่าน ยกทัพกันมาใช่ไหมคะแล้วก็ทำคชยุทธกันไม่เรียกว่าทำยุทธหัตถีนะคะเขาเรียกว่าทำคชยุทธเพราะว่าถ้าทำยุทธหัตถีก็คือต้องเป็นระดับพระมหากษัตริย์อย่างพระนเรศวรกับมหาอุปราชอย่างเงี้ยถึงจะเป็นทำยุทธหัตถีแต่ถ้าเป็นเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นชั้นลูกกษัตริย์อยู่ก็ยกทัพกันมาเสร็จก็มาเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยค่ะทำคชยุทธกันฟันต่างคนต่างแบบต่อสู้กันอ่ะคงจะแบบฝีมือก็คงจะไล่ๆกันอ่ะเป็นพี่น้องกันด้วยไงสุดท้ายก็เลยตายทั้งคู่นะคะเจ้าสามพญาเนี่ยอยู่ไกลไงอย่างที่กี้บอกว่า ท่านอยู่ไกลอ่ะกว่าจะมาถึงใช่ไหมพี่ชายสองคนตายแล้วนะคะตายแล้วทำไงดีก็ จัดพิธีพระบรมศพนะคะก็พูดง่ายคือ รู้สึกว่าจะเผาศพแล้วก็ทำเจดีย์อยู่ตรงจุดนี้เลยนะคะก็คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกี้ให้ดูนะ เดินไปดูใกล้ๆหน่อย ร้อนดีนะคะวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะถ้าแดดร้อนๆเนี่ย <laughs> เราจะเป็นลมเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเจดีย์สององค์ที่กี้บอกแต่เขาไม่ได้เขียนป้ายบอกว่าอันไหนเป็นเจ้าอ้ายหรือเจ้ายี่นะแต่มีสององค์นะคะก็เป็นเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาอย่างที่บอกว่าพอสิ้นชีวิตเสร็จเจ้าสามพระยามาถึงก็ ตั้งเมรุเผาศพนะคะแล้วก็ทำเจดีย์ให้ทั้งสองพระองค์นะคะส่วนวัดราชบูรณะอันนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นที่เก็บอัฐิของเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญานะหลายคนเข้าใจผิดนะคะวัดราชบูรณะเนี่ยพระองค์ทรงสร้างทีหลังนะคะ น่าจะสร้างอยู่ บนพื้นที่ที่ใช้ประกอบพิธีพระบรมศพของพระอินทราชาก็คือสมเด็จพ่อพระราชบิดาเสร็จแล้วก็สร้างวัดราชบูรณะขึ้นมาก่อนตอนแรกก็ไม่ได้ชื่อวัดราชบูรณะนะ รู้สึกว่าตอนแรกจะชื่อว่าวัดราชบูรณ์มั้ง ตอนแรกเลยนะที่เหมือนเห็นในหนังสือของ อยุธยาเขาเนี่ยค่ะที่มันเป็นสมุดภาพอะ ตอนแรกก็น่าจะชื่อวัดราชบูรณ์นะ น่าจะใช่แหละ ยังไม่ได้ชื่อว่ารัฐไม่ใช่ว่าวัดราชบูรณะนะเดี๋ยวขึ้นซับให้นะคะแต่ว่าอะไรบูรณ์นี่แหละนะคะเป็นชื่อวัดนั้นก่อนแล้วพอตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นวัดราชบูรณะส่วนเจดีย์อันนั้นนะคะเจดีย์พระปรางประธานที่วัดราชบูรณะใช่ไหมคะ ก็กี้ก็เพิ่งมารู้ตอนช่วงหลังๆนี้เองนะก็มีน้องคนนึงมาบอกแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีป้ายบอกอยู่ตรงด้านหน้าวัดนะคะว่าเจดีย์องค์นี้สร้างทำไมนะคะวันนั้นเราเข้าไปเราก็ไม่ได้ดูป้ายไงเราก็ สับเพร่าด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นเหมือนกันคือเจดีย์องค์นี้ เจ้าสามพระยาท่านเป็นผู้สร้างวัดนี้ใช่ไหมแล้วท่านก็สร้างเจดีย์เพื่อเป็นที่เก็บสมบัตินะคะของเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาพูดง่ายคือกษัตริย์เนี่ยเขาจะมีการสืบทอดเขาเรียกอะไรนะคะสมบัติกันใช่ไหมพอพ่อตายพี่ก็มาเนี่ยทำคชยุทธกันอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตายอยู่ตรงสะพานป่าถ่านเนี่ยเสร็จแล้วก็ทำเจดีย์สององค์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะบรรจุอัฐิอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็สร้างวัดเป็นที่แบบ ประกอบเขาเรียกถวายเพลิงพระศพให้กับพระอินทราชาแล้วก็สร้างวัดขึ้นมาตามพระราชโองการของ เขาเรียกอะไรนะของเสด็จพ่อแล้วก็เป็นความตั้งใจของเจ้าสามพระยาด้วยแหละที่ต้องการที่จะแบบสร้างวัดเพื่อที่จะเป็นอุทิศส่วนกุศลให้กับสมเด็จพ่อซึ่งเป็นเรื่องปกติของการสร้างวัดนะเหมือนวัดพระรามอ่ะพระราเมศวรก็ ทำพิธีพระบรมศพพระเจ้าอู่ทองตรงนั้นแล้วก็สร้างเจดีย์ให้กับสมเด็จพ่อเหมือนกันเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละนะคะเสร็จแล้วเนี่ยย้อนมาถึงที่เจดีย์องค์นี้นะคะที่กี้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าพอ พี่ชายตายเสร็จใช่ไหมคะเจ้าสามพระยาก็คิดว่าเอ้ย คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นสมบัติเลือดอ่ะมันเป็นสมบัติที่มันไม่ควรที่จะเอามาเก็บไว้นะคะพระองค์ก็เลยเอาสมบัติทั้งหมดนะคะที่พี่น้องสองคนเนี่ยคือเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาเนี่ยแย่งกันจนถึงขนาดสิ้นชีวิตกันนะคะฝังลงไปในกุพระปรางวัดราชบูรณะแห่งนั้น อย่างที่กี้บอกนะคะว่ากี้เข้าไปเดินในวัดราชบูรณะหลายครั้งนะคะ แล้วกี้ก็มีความรู้สึกว่าวัดราชบูรณะเนี่ยสร้างแต่ยุคเจ้าสามพระยา คุณคิดดูว่ากว่าจะถึงวันที่เขามีการมาขุดกุกันคือปี 2499 ถึงปี 2005 ใช่ไหม โห ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ว่าในนั้นมีสมบัติของกษัตริย์อยุธยาอยู่เป็นเครื่องทองทั้งนั้นเลยนะคะ จนกระทั่งมากุแตกในปี 2499 2500 ที่ว่ามีโจรเข้าไปขุดแล้วเอาสมบัติไปเยอะแยะตะแป๊ะไก่นะคะ แล้วพูดแล้วมันเศร้าใจนะคะไม่ค่อยกี้ไม่ค่อยอยากพูดถึงเลย เพราะว่าพูดแล้วมันเศร้าถึงมันจะเอาคืนมาแล้วไม่ได้แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่แย่ที่สมบัติของเราแต่แบบคนที่เอาไปดันเป็นคนของเราเองนะคะ ที่แบบเอาไปขายแล้วก็ หายไปเกือบ 80% อะที่เหลืออยู่บนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเนี่ยเหลือไม่มากอ้อแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ พอโจรมาขุดไปเนี่ยก็อย่างที่เคยเล่าไปหลาย ๆ ครั้งอ่ะเขาก็เอาสมบัติที่เหลือตามกลับมาได้ด้วยส่วนหนึ่งแต่มันก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ที่ขุดแบบค้างๆอยู่ในเศษกุอ่ะซึ่งมันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะเขาก็เก็บไปไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ชื่อพิพิธภัณฑ์เนี้ยก็คือตั้งเพื่อจะเฉลิมพระนามพูดง่ายคือเอาพระนามของเจ้าสามพระยาเนี่ยมาใช้เพราะว่าพระองค์เป็นผู้สร้างวัดราชบูรณะแห่งนี้ด้วยนะคะ มันก็จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันไปหมดประมาณนี้นะคะสรุปก็คือว่าเจดีย์สององค์เนี้ยนะคะ มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับวัดราชบูรณะอันนั้นนะคะ เพราะนั้นตอนแรกอะคิดเอ๊ะทำไมวัดราชบูรณะมาสร้างตรงนี้ แล้วเจดีย์สองอันนี้คืออะไร ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้นะคะ เราก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ย ก็วันนี้พอมีข้อมูลก็เข้ามาเก็บข้อมูลให้ทุกคนนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า นึกได้ก็ต้องรีบมาทำค่ะทุกคน <laughs> นะคะ แล้วที่สำคัญตอนนี้เขาก็มาตัดหญ้าเขาสะอาดเลยด้วยนะ เนี่ยค่ะ เป็นเจดีย์ของเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาแต่เขาไม่ได้มีป้ายบอกนะคะ ว่าอันไหนเป็นเจ้ายี่หรือเป็นเจ้าอ้ายนะคะ เห็นยอดพระปรางวัดราชบูรณะไหมลึกๆตรงนั้นนะคะ แต่วันนี้กี้จะไม่เข้าไปเดินที่วัดราชบูรณะแล้วนะคะ เพราะว่าวัดราชบูรณะนี่เราไปกันบ่อยๆนะคะ ไปกันเป็นโอ้โหกี้ว่าน่าจะไม่ คือถือว่าเป็นวัดที่มันเป็นวัดแรก ๆที่กี้เริ่มมาแหละนะคะ แล้วหลังๆกี้ก็เริ่มแบบว่าไปตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมคะแต่มีเวลาก็จะเข้าไปวัดราชทุกครั้ง อันนี้เป็นนี่ค่ะอย่างที่บอกว่ามันเป็นตอม่อของสะพานป่าถ่านตรงนี้ค่ะ มันเหลืออยู่แค่นี้นะ ทุกคนนึกภาพออกใช่ป่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าไอ้สะพานอันนี้มันเป็นยังไงอะลองเข้าไปเดินดูในเขตอะไรนะแนวเมืองโบราณข้างในบึงพระรามอะมันจะมีสะพานอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งในมหาลัยราชภัฏในวัดบรมพุทธารามที่มันจะมีสะพานเขาเรียกสะพานดินสออยู่ตรงนั้นอะใกล้ๆกับวัดบรมพุทธอะมันจะเป็นสะพานสไตล์อย่างเงี้ย คือมันจะมีทางที่แบบว่าสมัยก่อนเนี่ยที่กี้บอกว่าเรือน่ะมันจะสามารถพายได้ใช่ป่ะ เรือมันก็จะพายลอดตรงเนี้ยไป พายตรงเนี้ย ลอยตรงเนี้ยนะคะ แล้วไอ้พวกเนี้ยมันก็คือตอม่อ ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเขาก็ทำเป็นโค้งอย่างเงี้ย คือคนขึ้นไปเดินข้างบนได้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ อ่ะไปค่ะทุกคน ยืนนานเดี๋ยวคนเขาจะคิดว่ามึงมายืนอะไรตรงนี้ <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะไม่ค่อยมีใครเขาเดินมาตรงนี้กันหรอกค่ะทุกคนกี้จำได้ว่าวันนั้นที่มีคนข้ามมาก็คืออาจารย์เผ่าทอง อาจารย์เผ่าทองท่านข้ามมาเมื่อก่อนอะกี้เล็งๆเล็งๆอยู่หลายครั้งนะแต่กี้ไม่เคยข้ามมาเลยเพราะกี้รู้สึกว่าถ้าข้ามมาแม่งแบบกูจะเป็นตัวประหลาดไหมวะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะคือก็ในเมื่อโบราณสถานมันอยู่กลางย่านแบบนี้แล้วจะให้กี้ทำไงอะมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคน <laughs> เดินวนค่ะเดินวน เพื่อที่จะให้เห็นอีกมุมหนึ่งหลายๆมุมนะคะ นี่ ชัดๆเลย อันนี้เจดีย์ที่หนึ่งเจดีย์ที่สองเจดีย์ที่หนึ่งเจดีย์ที่สองแล้วก็ ชัดไหม โอเคไหม เห็นรถคนอื่นไกลๆไม่เป็นไรนะคะเราไม่ได้ไปจ่อทะเบียนเขาค่ะไม่ใช่ปัญหานะคะ ทุกคนเชื่อกี้ย่างว่าตรงนี้มันอยู่ตรงกลางวงเวียนของอยุธยาจริงๆเลยคนโคตรละเยอะเลยนะคะไปดีกว่าค่ะทุกคน <laughs> น่าอยู่นานละเริ่มเขินไปเดี๋ยวเราไปตรงจุดที่เราจะไปกันดีกว่าจริงๆกี้จะต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะดูเนี่ยพอผ่านตรงนี้ก็อดแวะไม่ได้นะคะอยากให้ทุกคนรู้ไงว่าตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญคือเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเล่นๆนะคะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างในอยุธยาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของมันหมดแหละนะคะ อันนี้เป็นมุมไกลๆอีกมุมหนึ่ง เห็นไหมคะเป็นเจดีย์กับเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญา สองอัน นั้นวัดราชบูรณะ ไปค่ะไปแล้วค่ะทุกคนนี่สะพานป่าถ่าน ไปค่ะขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะเดี๋ยวกี้จะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่กี้ตั้งใจจะมาในวันนี้นะคะเราเจอกันในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ